สบายดีสบัดสบด cit, สีดพ sure. ี่ right น้องทักทายสบายดี FC บ่ทุกคนเดิอพี่น้องมอน้มาพา f ีทุกคนมาแกะมืออีกเทือเนาะมายามเด้อแต่ว่าตอนมาทสายวัน้มาจำบอว่าพอได้ไอเด็กเปนมากคนเดียวคนพิ่นก็มาคํามเนาะคนเผาทายเผาเมื่อย่น่ะถามมายามเนาะวันนี้แลกอ่ะพามาแกะมือมาลุ่นกันอีกเท่อว่าสีได้หรือบอเนาะพี่น้องยามกับดักนูเนาะมาแต่เสารมือได้พี่น้องท่านหล่ะแจงเนาะยังเป็นแบบมั่วๆอยู่เนาะยังบ่าทัานล่ะแจงทักเนาะ มาหลุนกันทุกคนแกเมื่อยอีกเหรอวิวยามสาวนี่วิวยามสาววิวยามสาวเสียงดังพังสัตว์ที่บ่แล้วพี่เนาะใส่ใส่ในใส่กราบอันล้างท่ามีดน่ะถือยี่บ่บ่ถืออีกแล้วพ้นมาเมื่อวานนี่พ้นมาผู้เดียวพูดแบบว่าได้นู้เจ๊ตัวพี่เนาะ มืงยิ่งสะแลมมานนะมาทางบมนย่างเด้อกานทางบมนย่างมันกับเสื่อมอันตอกับอันทางบหมอนเสาครั้งนั้นทีปีก่อนเท่าเคยมาทีมากับจำโบทีว่าห้าเด็กนุลยร้ายแต่แต่ปีทับอิดทีมาใส่กับดักนุ้ยบิวยามเสาวเฮ้ งามดีทุกคนใครแต่บนน้วแห้งเพียงน้อหน้อยคอ,อยอ้ายมาล้างที่สองถึอจีบอ้บะถึงบาถึงบะ่ยังพายบ้างด้วยอย่าเอ้มซเห็นไหมเปิดแทดบ้างด้วยเออเห็นอยู่เห็นอยู่ <c oughs> ใช่น <c oughs> ู้นอ่ะพี่น้องตัวใ่ายเอาปฟดออกมาเอาอะไรบ้างด้วย ก้ามมุนซ้ำลังที่สองได้ตัวหนึ่งเด้อทุกคนแตบหนึ่งไปไปแตบหนึ่งโอ้ยยังหน่อยกะมีกำลังใจแล้วพี่น้องโคตรเจลแหละตัวหนึ่งบัวเสียเถี่ยวเลยอ่ะก้ามมุนเนาะลังที่สองถือแล้วตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวใหญ่เตีบได้ เป็นยัยเติมได้สแล้วอะพี่น้องอันเสียงดังฟังสาดตร่ว่่วสแลสแตนโทรศัพท์เครื่องเก่าถ่ายจับมาผิดหน่วยแต่ว่าหน่วยนี้มันก็พอถ่ายได้อยู่ฮะแต่ว่าเสียงมันสิบบอดังฟังสาดตร์ื่อนหน่วยตัวสแลเคยถ่ายประจำเนาะกล้องมันก็บบากแจ่งปันไดไปกันต่อ nắng đi sai với em cho bỏ đấy, sai nó cho phôi nè Hoàng Nam cứ cần Luôn luôn Quá ừ. được Chắc là cắm à. ừ. hả? Hả? Cao xám xếp Cao xám xếp nọ Làm đi xám bỏ thử đi Xem Nam อย่างบอกว่าปีกันก้อนที่มากับซุ่มซอดีมซออ่อนนะทางนี้แหละถ้ามาทางเหมือนสอน้อเนาะทางดอนหอข้างนั้นแต่ว่ามันมันฉีแต่ว่าข้ามยางโคมาให้เหมือน,น,นจะเป็นป่าสาทางมันย่างเนาะซุ่มสแสลงมาทางป่าสะมันย่างเลยตายควตายต้คว้ารูปวิวยามสาวนี่ง่ายเมืมม่อนี้บนหนา้าบนได้เนาะทุกคนมาสาวได้มื่อก่อนมือ,อนถ้ำอีสมากับพอท้าแอดดี้ หนาวแหงจนเสือๆที <laughs> bye, bye. ่าสองตตวซนไปไปนี <laughs> ah ่ควห้าตายเลยฮะว่าเธอวันหมักใส่แน่นกล่องผื้นขัวเพินมาอนุนาเพินมาดาเอดดีบ่ถเธอวะ อ่าล้างที่สี่มาถือกบ่ถือกลับไปยามต่อพอก,กลับหลายหลังอยู่สามสิบลังผุนสันสินล้ะสีย่างอ้อวาวเลยบอกกับแจนลนอะไรนี่นอนร่วงปลากระเจ้๊ลนหนาบรางแลน้ำกลนเขาแต่เด็กเด็กให้ <c ười> <c ười> เขามาปุ๊กอ,อ,กอีกได้พี่น้อง <c ười> <c ười> หาย่นมา ปุ๊กอาซาแลบอกมียาปอกปุ๊กอะได้หรือเมาแกะมือคนวะผ่านผ้ามาแกะมือทังมาหอทักอิฐผ้าคนวะมาหอที่ซองคนใดนู้แปดตแต่ว่าซาแหลบ่ได้มาแนําำเนาะหอที่ซมงคนจังจังวะไปทับทิหอทีพสองคนมาลองบางกรนคนวะว่าก็สิมีหรือเพล่าหอทักอีฐผ่าไปยไก่เตบอคนไดนู้๊แปดตัวแี่ว่ามีตัวใหญ่ มาบัานนี้หอบพี่ซ้ามากับสลงกระเด็ดตัวหนึ่งจะถ่าลูกเงินต่อไปพอกระสานสิบลังเนาะมันต้องพุกเลยนะมันต้องพุกอีกละๆจักโตจักใดว้หม้อเนาะกล่องหนาก็ได้พี่น้องขี้ดินเต็มเนาะกละ่องเป็นกล่องตัวเก่าเนาะเสียงกับสีบดังฟังสัตว์ตันไดอวดซ้าเบิ้งอาเดอร์ทุกคนทีเจ็ลังทีเจ็ดทุกคนได้หนูมาเบิ้งใกล,หกล้หนูแพงบ่ มันเต็ะอันมันถือมันสะดอนนั่นลงหนาผู้ทุกคนเบนสายแขมหองเนาะกราฟมุนมันมันถือกับสะดอนมันคือกัาฟแปดนะว้าวนูแพงสองตัวแล้วนะสองตัวแล้วนะอากาศตามา่อไ่จุ๊บไปต่อไปต่อ ตะกี้น่ะ่อเพื่องสูงสูงในบ๊อบมาทางนี้สู้กันนั้นถือตรงอย่างถือสตาร์เสือพังมาไม้เอะนะถือบ๊อบถือบ๊อถือบ๊อบนี่กำลังใจละเห็นหนูมาถือมาถือกันถ่ายยามล้างไม้ มันมีหอยปะมีทางมันเข้าไปเอากับอยู่ผื่นมีห้างมไว้สิถือไว้ถือนะถือถือล้างสิไม่เห็นห่างหรอกตัวเสลมากวิวยามเสา ยามงายามแรล่งก็มาคือกันตอนตอเตาเว็นสิตกดินพี่เนาะนี่เห็นเสียงปักก็เลื่อทางบหม,อมอือนยางว่ะเมื่อเธอเมาถอเอกระถ่ายยามตัวใหม,ม่มันยังสาวกุหลังปุ๊บทุกคนกามยังสาวกุหลังพี่เนาะสู่มบังวิวกะไข่แต่บนน้ำเป็นได ธรรมดาเนาะสองซามือไม่กังเว้นอยากห่อนและนะ้วเนาะไปกันต่อขามห้องไปพระพุทธบาะ พอตาแอนดี้เป็นบางงวดพุ่งนี่บย่างบด้เมื่อนอนในหันสไลดก็ระวังงวดพิ่มาแต่เสาแท้บางพุ่งกับบอดี้เมื่อนาะของยามนี่เป็นยามปล่อยเลยเนาะทุกคนถือว่าย่อว่าเบิังดูมุดจื้อบ่มีหลุดแล้วทุกคนหลังนี่เพราะมันถือ ตัวยายซ้ำได้ลูกนู้ฟุกนี่แจกส่งตัวซ้ำเกาไปกันต่อบ่เสียเถี่ยวแล้วแกะมือใหม่เด้อทุกคนผ่านผักแกะมือแสแหละบอกระถ่ายไก่น้องยำติดฤทธิศิษ์เพราะว่าเคยถ่ายแล้วเดี๋ยวสิถ่ายมุมไกลๆอ่ะ ให้เบ่งเอาเนาะทุกคนตะเวินแดงตะเวินแดงนะสและวอะทองฝ้าสีแดงส่บอสเนี้ยก่อนอันนี้นะก้อนไม้เนาะอันนี้ก็ไฟเนาะคนหมักใสต่ตะบลหกโขกเลยไนวันนู้นหมักหกยิบบอสหกถือว่า่าเสือก <laughs> phải to và thử cả, Cái gì hợp Hỏi cho bà xuân phát cái chị xuân anh thật là bù lạc phát lái bộ hả thằng Hả Thức quá Á nhỏ Ui mưa sao vã À bốt. ถือกินได้ทุกคนนูดขาวป้านูดถังขาวตัวงามเลยตัวเกี่ยะงามเนาะแบบว่าหูซึ้งกว่ามูตัวนูตัวนี้งามมันบ่มุมไปไปไปมัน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 ตะวัวปีมันตะวัวปีได้ซะแล้ว่หอยก๊อกตานว่ะ ไปไก่เนาะก,กับไลหลังเนาะทุกคน,นถ,กถึงยี่บะหลังนี่กับถือเอีกอเย,ย <c oughs> <ๆ>กกาแฟโป๊ะสักก์เี้ยทุกคนตัวนี้ขึ้นบ่มแ่มันตกหนามบ่อ่ะแซกะตาโอ้ขาก็ยำกับวันนี้บนน้าวอีก mán ý Ăn thịt cột phần vần Nhanh đi, nhanh đi ý cái bón lên lắng nừng theo nè Như phạ cột vào Xám lắng ามันถือนอยสิให้เบิ้งหเด้อข้ามันถือนองให้เบิ้งเลยนะทุกคนถือบาบ่เถือบลรันบ่ถือสามตัวนี that? That what what ้คนล้งนี่กับบลรัน ทางนี้กกตาลล้ายๆเนาะทุกคนฮ่าเนี่ยกกตาลกกตาลรล้ายแห่งอาลูเนี่ยครงนั้นกระแม่นถือว่าถืออีกลังแล้วทุกคนย่อกันบ้างดูนี่ <c oughs> ทองข้าไอ้สแลชจะไปขามพระพูดเนาะเป็นลัดนะเพื่อน kinh doanh đọc đi xa này tụi con đọc nhà tam thông na giờ phô cát mưa sẽ lấy được mưa hiểu mưa tẹt cái mắt chọt thử chứ bạn cảm thử là nhỏ quá vâng จะแหลลงไปน่ำมาได้นะทุกคนอ่ะเนี่ยมันเนี่ยโหโครกสนใจมิตรกับมุนนอนถือกั๊บแปดถือรังหนึ่งสไลด์กับมุนเด้อทุกคนมันมานเอาออกด้วยโอ้ยโต๊ะโต๊ะต้องตัวนะตัวใหญ่ นู้ทองขาวนู้ทองขาวข้าวยะมาไก่สีบรุ่นแล้วเนาะทุกคนบางลังกับบารีถึกเนาะนี่ทางนี้ก็จะอ้อมหัวก็จะสีเฮสสวนปลูกพักเลยเมื่อสิสู่เมื่อบังนี่เนาะกับเป็นสีม่วงเนาะกล่องตัวเก่าเนาะทุกคนกล่องแบบขี้ดินมันขาวกล่องมันหวแล้วนะเล่นมันหวายแล้วแสลงเผาวแห้งจับโทรศัพท์มาพิหน่อย บถืออีกแล้วทางคากบ่ถ,ถือเทยพานะนี่ <c oughs> นนเป็นทางโน้ตคากทางมันเที่ยวเนาะทุกคนก็จะแสน่นกบ่เนี่ก็จะมันนี้มันติดนะ <c oughs> <c oughs> จะมันตายนี่นุกได้หนะเหรียนจังไรถือ <c oughs> บอ่ เออมาบังโน้บังโน้กันทุกคนเงี่ยสิซื้ออยู่คนละฝาเนาะพันพยายามผ่าพุน่นผ่าพุ่นออกมากันย่อคืนนี่เออกลับมุนทำงานกลับมุนสุดท้ายมันถือจะกลับมุนเนาะทุกคนกลับแปรบคอยถือเนาะกลับแปรบอยากลันเนาะมึงเถื่อกันลันทำลันเป่าซื้อมันมาถือ ขามมากเขามไปขามมาขามไปขามมาแทวเข็มหองโอ, <laughs> อ้ยมันดีดเด้อใส่เกิอบลองขีดต้มอ้าวเฉ <laughs> พาะเกิอบจะขาดแหล,ละกกตานร้ายเนาะทางนี้ทุกคนน,กน,กกนู่นของเท้าคือกาว ลงน่มันนกอะมันถามันตายบ่อยมันจนตายมันติดไล่เหมือล่ะทุกคนก็จะก็จะกลางเหตเดียวอะกลางไยนกชื่อนะอ้าก็จะขึ้นบ่ออานนี่ทุกคนมันตายอันนึงกันอันนึงกัแม่ก็จะขึ้นบ่อาุกท่าให้พอถ่าเี้ยดีบนขับไปมันหกถือว่ะเีเอาออกมาบ่งโอ้ยใหญ่ยิ่งได้ทุกคน ถืออีกแล้วียนสุดล a ถือแต่กัมมุนไปกัมมุนทำงานคือเก่ากับแปรบ่ค่อยถืออ่ามึงดูถืออีวะจ๊ะ แยกหาษาโซผนงานหมดียันแล้วว่าได้จักโตนะพี่น้องพักบวกเครือได้เนี่ยนะมันเป็นดอกหมายว่ามันแก่นล้วถือเยอะดอกมันพักบวกน้องพักบวกเครือโบถือซ้ำหน่อทุกคนหลังนั้นพอได้ดีวะแต่ว่ามันหย่อนมันใหญ่นะทุกคนพักบวกเครือพักบวกน้องมันงามกันโผล่ กัาแปะก้แปะแล้วเป็นบะถือกันเลยนะนู้นหูทางสีพามาเบิ่งทางนี้เป็นสวนผักนะทุกคนนะขามาในสวนผักก็จะผักกาศดอกผักกาศซ้อมก็จะกำลังบงกำลังปลูกนะถ้ามันสอดก็จะมกปลูกผักได้ทุกคนตื่นเด็กลูกสาวนมาโหดผัก โคอาณากระเจ้ามันไก่หองหนำเนาะอันนี้มันเป็นผักกาดดอกผักกาดช่อมทุกคนบาดแผลเลยฮัลบหลถือใส่กับแปรบาถืออีกล้วรันนะลันเป้ากระจักระจัใส่ได้จุ่มนะทุกคนโคสเนาะมันไก่หองไก่ ห้้องนเสียงว่ดังฟังบ่าใส่ก็โอ๊ตซ่าเบิ่งหายสะเละได้ทุกคนเทือนหน่าสิมาแกะมือใหม่อีกกล่องแจ๊กมาเทื่อนี้ดันนู้ฟิสฟะทั้งกล่องเสียงบอดังค่ะกล่องบ่ค่อยแจ้งแล้วมันเป็นหมอกหมอกที่ดินเขาทั้งใน ิพามาเบิ่งอันเตาอบทุกคนีเนาะกระจายอันที่อันนี้ก็จะเ,เก็บแล้วก็จะไม่ทันเอาไหมเอาฟืนลงเห็ดเน,นาะข้างในก็สิเป็นแบบนี้เป็นแบบทำนี่ฮะเวลาก็จะเอาฟืนลงก็จะจุกก็จะก็อัดปากลาปากเตาอันนี้เอิ่นเตาอบอันที่ว่าก็จะขุ่นไหมขึ้นแล้วขคิดินโทมโลนเะตาพีเนาะบ้านฉันแล้วนะ แน่ม kind of ันขึ้นมาตลันเปล่าลันเปล่าแห้ลันมาถึงนูลันมาถึงนู้ไม่กินตะมันบ่เ้าก๊กหมมองได้ใชวะางบอเอยยังร้านอีกิวละยังร้านเดียวบอลโถพดัวไปสามเมื่อราเมื่อเขากะ บ่ถึกซ้ําสุเวลาก็จะเอาปล่อยงัวปล่อยควายออกมาแล้วเนาะทุกคนยังมาเสาผลงานอยู่เถียงบ๊บงัวมันมันสิยางตามก้นต่มีห้ามบ่จมาเางานอยู่เถียงพี่ว่าัสิได้จักเตหอบหอบนึงเด้อพี่น้องยาเาโโ ไก่ issance, no? yeah. เนาะเข้าไปมาโซ่พลงานได้จักโตัวสองสาม่ห้าโอโหตัวนี้ยิ้มเต็มโกนดเจ็ด่องเตือจะทั้งยาใ้ตัวมันเปลือมตัวน้ำ เดนุ่กเกาโตทุกคนแปดเกาทั้งนี้มือเหมือน่ามันถือกับมุนสะดอนลงนะหน้าเนู่ทองคาวเดนุ่กเกาโตกำสามซิปล้างเดนุ่กเกาโตโอ้ก็พ่อขวานแหละทุกคนเลยตัวเดียวก็พ่อแจวนั่นเนาะปวดเสียพักซุ่มแซลมันสรุปแล้วเดนุ่กเกาโตเนาะทุกคนไปเก็บเขาทงเมือเนาะสวยแหละมืออ่อหาเห็ดกินอยู่เืันสัน่นเนาะ อาจเจ็ดเมนูนยังต่อไปกับถ่าสมคลิปต่อไปเ้ยทุกคนเ้ยสำหรับคิมีพักไวส้สามีเด้อไว้พอกัน,ม,นมาคลปหน้าเนาะ